มันนุ่ม มันนุ่มแล้วก็มันไม่กระด้างนี่ก็ดีมัน
ครับ
นุ่มแล้วไม่กระด้างและระยะเบรกสั้นเวลาฉุกเฉิน
อืม
เราก้มหยิบโทรศัพท์อะไรบางบางทีเราเผลอใช่ไหมผล
ใช่
เงยหน้ามาเจอตูดรถคันอื่นนะ เราอยู่ถ้าเบรกแบบนี้เราอยู่แต่ว่าถ้าถ้าเราไม่ได้ทำเบรกใหม่เปลี่ยนเบรกใหม่นี่เอาเบรกของบริษัทมามันเบรกไม่อยู่
อืม เออ
โอกาสเกิดอุบัติเหตุ ร้อยบวกหนึ่งเปอร์เซ็นต์เลย
อืม
โอกาสเกิดอุบัติเหตุสูง แต่นี่มันมันแบบนี้ใช่ไหมพอเราเบรก มันเอาอยู่มันเอาอยู่
อืม หล่น <laughs> อืม
ไม่เป็นไร มันเอาอยู่
ครับ
เห็นไหม
ทีนี้ต้องแตะอ้าวลอง เอ บี เอส ใช่ไหม
เออลอง
เอาเลยได้เลยครับ
เดี๋ยวลองเอาวิทดูก่อน
อ่า
โอ้สุดยอด
นะ
สุดยอด
สุดยอดนะอืม
อืม
ลองดูเลย ทีนี้เร็วๆเอาใช้ใช้คำว่าแตะเลย
ข้อดีมันอ่ะ ข้อดีมันอ่ะมันปลอดภัยสูง
<laughs> ครับ
สมมติว่าเราไม่เปลี่ยนเบรกใช่ไหม
ครับ
เราชีวิตเราไปแลกกับความปลอดภัยไม่คุ้ม
อืม
แต่ถ้าเราเปลี่ยนเบรกเราเพิ่มไปอีกหน่อยเรา เอาเงินไปแทน ตัวเรานี่คุ้ม
ครับ
มันสร้างความปลอดภัยได้ ร้อยบวกหนึ่งเปอร์เซ็นต์เลยพวกนี้
ครับ
ผมขับรถเร็วอยู่บ่อยแล้วผมขับรถ
อืม
วันหนึ่งเป็น เกือบพันกิโลนี่ผมรู้เลยผมมีความรู้เรื่องเรื่อง
อ่าอ่า น่าส่งไปเลยครับสะพาน เดี๋ยวไปเบรกข้างหน้า อืม เบรกขาลง
เบรกขาลงนี่ใช่ไหม
ครับ ขาขึ้นไม่เบรก เบรกครับ เบรกครับ
โอ้ ยอด
นะฮะ
สุดยอด เดี๋ยวจอดรับรับ
รับโทรศัพท์อืม
รับก่อน
เนี่ย ความปลอดภัย พอมีโทรศัพท์ก็จอดเอา อืม
ฮัลโหล เออ ไม่พอดีเราอยู่ว่ายินมาหมากว่ารัง มาตุลาเรื่องอะไร เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพอดีคุยกับการร่างกายเดี๋ยวตกลบเหรอนะ
อืม ไปต่ออีกเนินหนึ่ง
อืม ขับแล้วติดใจ
ครับ
ติดใจจะไม่ใช่ติดใจเรื่องอะไรติดใจเรื่องคุณภาพ
อืม
ไม่ใช่ติดใจเรื่องว่ามันหล่อมันเข้มอะไรไม่ใช่นะ
ครับ
ติดใจเรื่องคุณภาพอย่างเดียว
อืมอืม
คุณภาพมันเป็นหนึ่งเลยเบรกคุณคุณทิดอดเนี่ย
ครับ อ่าลองเลย เบรกครับ
แล้ว
เบรก อืม ขาลง ขาลง
ขาลุงสุดยอด
<laughs> เบรกขาลง
ขับมันใช่ไหมขับมัน ขับมันแล้วก็คนขับรถเร็วนี่ได้อารมณ์
<laughs> ครับ
ถึงแม้ขับช้าแต่ว่าเวลาเราเผลอหยิบตัวจับก้มหันมองหน้าไปด้านนอกเนี่ย เหวี่ยงหน้ามาเจอกับถูดรถเพื่อนเนี่ยเราอยู่
อืม
เราเบรกอยู่
ครับ
พอรู้รู้ตัวแล้วเราอยู่แต่ว่าถ้าไม่เปลี่ยนเบรกในรู้ตัวก็ไม่อยู่
อืม หมู่บ้านนี้ก็ได้
อ่า
อืม
หมู่บ้านนี้
ครับเข้าไปข้างในแล้ววนออกมา
ได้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 
ครับ
วนตรงนี้ใช่ไหม
นู่นนะฮะข้างในเป็นเกาะไงอ๋อ
อ๋อ คุ้มกับเงินที่จ่ายไป
ครับ
แต่ว่าถ้าเราเสียดายชีวิตเราก็ต้องเปลี่ยนเบรกถ้าเราไม่เสียดายชีวิตก็ไม่ต้องเปลี่ยน
ทุกคนในรถมีค่า
ใช่ เราถ้าเราเสียดายชีวิตนะนะ
อืม
วงเล็บว่าเราต้องเปลี่ยน แต่ถ้าเราไม่เสียดายชีวิตไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้เอาชีวิตไปแลกกับอุบัติเหตุ
เออเออ เออเออ เอาไว้รอไปโทษดวง
ใช่เราไปโทษดวง
<laughs>
เพื่อให้พระว่าเจ้าก็ช่วยไม่ได้เวลาอุบัติเหตุเกิด
เออ
แต่นี่มันช่วยได้ระดับหนึ่งระดับหนึ่งนะ
ครับ ครับ
ไอ้ส่วนหนึ่งก็เป็น ไอ้ เอ่ออยู่ที่คนขับแต่ว่านี่มันมันลงทุนความปลอดภัยแล้วไม่น้อยกว่าห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะ
ครับ
ที่เหลือก็เราทีนี้
อืม
ผู้ขับ แต่ผมว่าช่วยได้มาก
ครับ
ถ้าคิดแบบผมมันผมว่าคุ้มผมไม่คิดเหมือนคนอื่นนะ
อ่า อืมอืมอืม
ถ้าผมผมขับรถอยู่บ่อยแล้วก็ระยะทางการขับแต่ละวันนั้นตามกี่ร้อยโลทีนี้ถ้าว่าเบรกเราไม่ดีนี่ เออเบรกเดิมๆที่ติดรถมานี่เออ
ไม่พอใช้
เดี๋ยวมัน สั่นมั่งเดี๋ยวมันสะบัดมั่ง
ไม่พอใช้
เออวันภาพเบรกก็ไม่ได้มาตรฐานมั่ง
<laughs> อืม
หลายเรื่องนี่จุกจิก
ครับ
คือไม่ได้มาตรฐานเหมือนของที่คุณทิออสนำก้าวมาเลยติดตั้งนี่ คนละเรื่องเลยสินค้าคนละตัวของถูกแล้วแพงไม่มีในโลกเออ เออของถูกแล้วแพงไม่มีในโลก
อืม
ของดีแล้วถูกไม่มี
อืมอืมอืม
ของดีมันต้องแพง
เมื่อกี้
แต่ว่าไม่เกินกำลัง
เมื่อกี้ได้ได้ยินลูกชายบอกว่าสั่งเพิ่มอีกสองชุดอ่ะ
ใช่สามชุด
สั่งอีกสามชุด
มีแรปเตอร์อีกสองสองกันแล้วก็ก็มีแรปเตอร์แรปเตอร์อีกสามกัน
อ่าแรปเตอร์อีกสามคัน
ใช่มีแรปเตอร์อีกสามกัน
อืม โอ้
ใส่แรปเตอร์ด้วย
ครับ
เพราะแรปเตอร์มันเบรกติดรถมันเอาไม่อยู่เอาไม่อยู่
อืม ไม่พอ
มันไหลไปเลยเวลาเบรกระยะหยุดมันไม่รู้จะหยุดตรงไหน
อืมอืมอืม
ไม่รู้ไปหยุดกับท้ายรถคนอื่นด้วยหยุดบนถนนก็ไม่ได้ไม่มั่นใจแรปเตอร์ผมก็ไม่ค่อยค่อยขับแรปเตอร์เท่าไหร่ ส่วนมากมากับรีโวฟอร์จูนแล้วก็เนี่ยคันนี้ฮอนด้าแอคคอร์ด
อืม อืมอืม
ถ้าเดินทางไกลใจฮอนด้าแอคคอร์ด แล้วพอเดินทางไกลใครใจฮอนด้าแอคคอร์ดก็นึกถึงทิดอ๊อดว่าต้องเอามาทำ
อืม อ่า
เปลี่ยนจานเบรกใหม่
ครับ
นึกถึง ถ้ากับว่าคุณทิดอ๊อดช่วยชีวิตผมมาได้ครึ่งหนึ่งแล้วระดับหนึ่งแล้ว
โอ้ขอบพระคุณมากๆครับอืมสจ
ไอ้ไอ้ไอ้ชีวิตเราปลอดภัยแต่ถ้าผมไม่รู้จักกับที่ร้านคุณทิดอ๊อดผมไม่รู้จะเปลี่ยนที่ไหนอีก
อืม
ผมไม่รู้จักเจ้าอื่นนะ ไม่รู้เจ้าอื่นทำได้เหมือนดีเหมือนคุณทิดอ๊อดไหมก็ผมไม่แน่ใจอีก
อืมอืมอืม
แต่นี่มันปีจูดได้ผมติดไปกันแรกก็ฟอร์จูนกันที่สองก็
รีโว
รีโวกันที่สามก็ฮอนด้า
แอคคอร์ดอ่า
แอคคอร์ด
แล้วก็ยังมีค้างอยู่อีก
สามกันยังแรปเตอร์อีกสามตัวมีหัวเดียวและสี่ประตูอีกสองกัน
สามคัน อืม อ่า
ผมมีแรปเตอร์หัวเดียวด้วย
ครับ
ต้องขอบคุณคุณทิโนตมากๆเลย
โอ้ขอบคุณมากๆครับที่วางใจครับสจ
ถึงถึงผมจะเสียเงินค่าสินค้าคุณทิโนตแต่ว่าความพึงพอใจผมอยู่ที่ร้อยบวกหนึ่ง
ร้อยบวกหนึ่งร้อยบวกบวก สวัสดีทุกๆท่านครับ
ผมพอใจในสินค้าคุณที่ฮอตมากเลย
อืมอืม
นี่ใช่ไหม
ครับผมซอยนี้ครับ เดี๋ยวดูกันว่ารถคันนี้ทำอะไรบ้าง สวย แอคคอร์ด จี สิบ แอคคอร์ด จี สิบ ใส่ดิสเบรกหน้าหลัง คาเยน สิบแปด แซด จาน ดี บี เอ มั่นใจเลยจาน ดี บี เอ นี่มั่นใจมาก่อนเลยนะ
เบรกได้ไม่สะบัด
อืม
แล้วเบรกก็อายุการใช้งานของผ้าเบรกใช้ได้นาน
อืม
ถ้าเป็นจานเบรกของ รถทั่วไปหรือรถที่บริษัทผลิตออกมาขายนี่ ผ้าเบรกใช้ได้ระยะสั้นผมใช้ก็บริษัทไอ้ฟอร์ดโตโยต้าพวกนี้ผ้าเบรกผมใช้ไม่เกินสองหมื่นนะฮอนด้าก็ไม่เกินสองหมื่นนะ
อืม
พฤติกรรมการเบรกของผมเนี่ยผมเบรกผมขับรถเร็วก็ใช้เบรกเยอะ ถ้าใช้เบรกเยอะนี่ต้องมาที่คุณทิศวัฒน์แล้วอยู่
อืม
อยู่
คือ คือเวลาที่ขับเร็วสาเหตุเพราะว่าเวลาต้องต้อง
ต้องทำเวลา
ต้องทำเวลาไปหาตังค์
เออต้องมีเวลาผม
<laughs> อืม
ผมทำงานแข่งขันกับเวลาทีนี้เวลาไปนู่นไปนี่ผมขับรถเร็วส่วนมาก
ครับ อืม
แต่ก่อนผมอยู่สนามแข่งรถตอนปีสองหกอ่ะ
ครับ
แต่แต่ก่อนเทคโนโลยีมันไม่ได้มาแบบนี้คุณที่รถก็ไม่รู้อยู่ที่ไหนแต่ตอนนี้มาเจอแล้ว เจอแล้ว
ผมเดินอยู่แถวแถวไอ้นั่นแหละ แถวแถวในพิษอะไรแหละแต่ไม่มีใครรู้จักผมหรอก ผมมารู้จักเขาไปทั่วเลย
อ่า อันนี้ถือว่าผมโชคดีรู้จักกับ คุณทิศฮอตที่ว่า ทำเรื่องระบบเบรก ผมคอยฝันหาอยู่ตั้งนานแล้ว
อืม
คิดจะได้อยู่แต่ว่าไม่รู้ไปทำที่ไหน แต่นี่มันได้สมใจแล้วสมใจนึก
สมใจนึกบางลำพู
ใช่
<laughs>
<laughs> แล้วผมชอบด้วยแบบนี้ไม่ใช่ชอบเพราะชอบเรื่องความปลอดภัย เพราะเวลาเราขับรถเร็วๆในเวลาเกิดอุบัติเหตุกำลังจะเกิดอุบัติเหตุเราต้องรบเบรกเราดีๆเนี่ยเราใช้ความสามารถ
อืม
เฉพาะตัวนี่ เราอยู่ แต่ว่าถ้าเบรกไม่ดี
ถ้าเบรกเดิมๆนี่ต้อง
เอาไม่อยู่
อาศัยช่องว่างอาศัยช่องร่อน
เอาไม่อยู่ เบรกที่จะเต็มที่เดี๋ยวเราจะหยุดตรงนี้มันไม่หยุดอีกมันไปหยุดกับใต้รถรถกันอื่นเนี่ยมันไม่คุ้มไปหยุดกับเสาไฟฟ้า
เออเออเออ ครับ
ไปหยุดกับกูข้างถนนนี่ไม่คุ้ม
อืมอืมอืม
ไม่คุ้มไม่นี่คุ้มแล้ว
ครับ
ถูกใจแล้ว
ถูกใจ
ชอบใจแล้ว
ถูกใจใช่เลย
เออถูกใจเลยถูกใจเลยไม่เสียดายเงินที่ออกไป
<laughs> อืม จอดตรงนี้ก็ได้
จอดตรงไหนอะ
เนี่ยฮะ
จอดฝั่งนี้ฝั่งนี้
ฝั่งนี้
เข้าไปใช่ไหม
ไม่ต้องเข้าก็ได้ฮะ เอาข้างนอกนี่ก็ได้ จะได้โชว์รถสวยๆหน่อยอ่า
อ๋อฝั่งนอกนี่นะ อ่าอ่าอ่า จอดตรงนี้เลยนะ
ครับ
ขอบคุณมากคุณที่ครับ
ขอบพระคุณมากมากครับที่วางใจแล้วก็อย่าลืมนะ
ครับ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  ครับครับครับ
อย่าลืมมาเช็คด้วย <laughs> ทุกคันเลย
ครับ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 
แต่แป๊บเดียวก็ครบแล้วมั้ง <laughs> นั่นนะ รีโว คันเมื่อวาน สไลด์แล้ว อืม เรามาดูกันฮะคันนี้ทำอะไรบ้าง สจจังหวัดตรัง สวยมาก อันนี้จานยังไม่ถึงกับเป็นเอ่อม่วงมาก เนี่ยฮะเพิ่งไปเทสมาอยู่ที่ประมาณสิบ น่าจะไปกับสิบกิโลประมาณ กินสวยแล้ว ติดตั้งเสร็จนี่ใช้เลยต้องเห็นผลเลยไม่ใช่ไม่ต้องไปรอ run-in ไม่มีคำว่า run-in มีแต่ใส่เลยก็ใส่เลย ครับขอบพระคุณครับทุกท่านที่เข้ามารับชม ยังไงขอไลค์ขอแชร์ให้ผมหน่อย นี่มาเมื่อวานเย็นฮะ ติดตั้งเมื่อ คืนนิดหน่อยแล้วเช้ามาต่ออีกหน่อย ครับขอบพระคุณครับทุกท่านที่รับชม ขอไลค์ขอแชร์ให้ผมหน่อยแชร์กันไปครับ เขาจะได้รู้จักผมบ้าง ขอบพระคุณครับ